วันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวของแค์นะคะที่จะเป็นตัวเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วให้กับรถนั่นเองนะคะแค่เราแบบว่าฉีดลงไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยก็เรียกว่าทั้งเคลือบสีรถต้องกันน้ำเกาะแล้วก็เคลือบเงาด้วยเรียกว่าพออินบลเลจริงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผลิตจากสาหรัฐอเมริกานนะะไม่ทําร้ายสีรถมากกว่านั้นก็ยังปกป้องรถเราได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้เราก็มาลองติดแค่ต่อไปแล้วนะคะทีท่ีการใช้ก็ง่ายมากก็คือ เราก็แค่ฉีดลงไปเลยนะคะบริเวณผิวรถฉีดให้ทั่วๆไปได้เลยเสร็จปุ๊บก,ก็ใช้ผ้านะคะเช็ดไปเลยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเคลือบสีผิวของรถเราแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะหรือว่าบางทีแบบไม่ใช่หน้าฝนะนอ่ะถนนมีน้ําขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกระเด็นมาที่รถเราได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบกันน้ําด้วยนะจะช่วยให้ น้ำเนี่ยเวลามันกระเด็นมาที่รถเราหรือขฝนตกรถเราจะเหมือนเหมือนใบบัวเลยนะคะที่น้ํามันจะเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะเราสังเกตเลยเนี่ยสองข้างสีรถอะ่ะต่างกันชัดเจนเลยฝั่งนี้มันมันสีมันจะไม่ไม่ชัดมันจะดูมีฝุ่นฝุ่นหน่อยแล้วก็ฝั่งเนี้ย เงาขึ้นมาชัดเจนมากนะคะเหมือนเคลือบฟิล์มเคลือบแก้วอ่ะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยจะเห็นชัดว่าสีด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นฝุ่นแล้วก็ความเงาของรถเนี่ยต่างกันมากๆเลยข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างแรกคือความเงายิ่งสังเกตเห็นในกล้องเนี่ยจะยิ่งชัดมากเลยก็คือมันตรงเนี้ยเงาวับขึ้นมาเลยส่วนฝั่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะดูมีแบบฝุ่นฝุ่นเกาะอะไรอย่างงี้แล้วก็ยิ่งถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนเป็นชั้นฟิ สังเกตนะคะว่าสองข้างหลังจากที่เราลงน้ําไปแล้วเนี่ยฝั่งที่เราเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ของแคร์เนี่ยน้ำนะจะเป็นเกาะตัวเป็นเม็ดเมดแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงแต่ฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยน้ำก็จะแบบเปียกโลแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะทิ้งคาบไว้เป็นคาบน้ําแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงลงมาแล้วก็ไม่มีทิ้งคาบน้ำเหมือนสี่น็อลแล้วเราไม่ได้เคลือบได้แค่สี่น้อ เคลือบได้ทั้งกระจกรถเราเลยแ,แล้วเราก็เอาผ้าแห้งแล้วแล้วเราก็เช็ดลงไปตรงนี้ใส่กิ้งมากๆเลยนะตรนนี้ <laughs> เห็นเห็นข้างในรถแบบชัดมากนี่คือความต่างของข้างที่เคลือบแก้วแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เคลือบนะกระจกเ,เนี่ยความใสต่างกันมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลากระจกโดนน้าเนี่ยข้างที่ยังไม่ได้เคลือบอ่าน้ำก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างที่เคลือบแล้วนะคะน้ำก็จะไหลลงไม่เกาะอ,อยู่ที่กระจกเรา ตัวผลิตภัณฑ์ของแคร์นะคะเราสามารถลงได้แบบเรียกว่ารอบคันเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าหลังจากที่กระจกของเราเนี่ยเคลือบแก้วนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของแคร์แล้วเนี่ย mm hmm. เวลาที่โดนน้ำเนี่ยเป็นยังไงสังเกตได้เลยเรื่องของความเงาแล้วก็ความใสของกระจกเราะคะใสกว่าเวลาที่เราไม่ลงน้ำยาเคลือบเลยอ่ะหลังจากที่กระจกของเราเคลือบแก้วด้วยแคร์แล้วนะคะไม่ว่าจะโดนน้ำหนักแค่ไหนเนี่ยน้ำจะไหลลง ทั้งหมดแล้วก็สําคัญเลยคือไม่ทิ้งคราบไว้ที่กระจกเราโอเครวมถึงโครมหน้ารถของเรานะคะเราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของแครเนี่ยเคลือบได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าป้องกันช่วยป้องกันเรื่องของคราบเหลืองหรือว่าคราบต่างๆที่มันจะมาเกาะไปหน้ารถของเรานะคะก็จะเพิ่มความเงางามให้กับรถเราไปอีกนะคะถ้าเกิดว่าโคมหน้ารถเราเนี่ยใสยกิ้งเลยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้เคลือบแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเคลือบแก้วของแครนะคะไม่ได้ใช้แค่ได้กับตัวรถหรือกระจกเท่านั้นยังใช้กับล้อแม่ได้ด้วยนะคะเวลาที่รถเราขับไปเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องเจอฝุ่นเจออะไรมากมายนะคะเดี๋ยวเรามาลองเคลือบแก้วลงดูกันเพราะว่าเวลา,าล้อรถเนี่ยขับรถไปน้ํากระเด็นหรือบางทีเราจอดอยู่เฉยๆนะสุนัขมาฉี่ใส่กระไรอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องห้าไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบรักรถนี่จะเข้าใจเลยเราอยากจะให้ล้อเราเนี่ย มันล้อแม็กเราเงาสวยอยู่ตลอดนะรถเราก็จะเพิ่มสเสน่ห์ให้รถเราแล้วก็สวยงามมากขึ้นั่นเองความต่างนะของข้างที่เราลงตัวเคลือบแก้วของแคร์แล้วกับข้างที่เราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะความใหม่แล้วก็ความเงาของแม็กเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆและที่เราสาธิตกันไปเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสเปรย์เคลือบแก้วเซรามิกของแคร์ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ย เป็นสูตรเข้มข้นนะพลังคูณสองเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากสหราัฐอเมริกาด้วยขวดเดียวเอาอยู่ทั้งเครือบทั้งสีลอ้อเคลือบกระจกเวลาที่โดนนะ้าหรืออะไรนะคะเครือบไปถึงล้อแม็กสำหรับใครที่สนใจนะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอินวิโก้ได้ทุกที่เลยนะคะ